ครับสวัสดีพ่อครัวแม่ครัวนะครับและพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านเลยครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องต้อม Channel นะครับวันนี้มาทำทอดมันทานกันนะครับผมซึ่งเป็นเมนูที่แอตต้อมชอบมากแล้วก็ทำทานบ่อยนะครับหรือว่าเพื่อนๆไปย้อนดูคลิปเก่าๆก็ได้นะครับมีการทอดมันนะเดี๋ยวต้อมจะแนะนำวิธีการหมักแล้วก็ทำน้ำจิ้มง่ายๆนะครับผมสำหรับทอดมันปลานะครับผมนี่ครับชิ้นใหญ่น่าทานนะครับแล้วก็น้ำจิ้มเด็ดมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะบอกวิธีการทำนะครับสำหรับเมนูนี้ก็เรียกว่าทำกินง่ายทำขายอร่อยนะครับนะครับ เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบกันนะครับมีอะไรบ้างนะครับผม ก็จะมีส่วนของถั่วฝักยาวแตงกวาใบมะกรูดนะครับผมใบมะกรูดที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ นี่ครับ สำหรับทอดมันแอตตอมก็ใช้ทอดมันปลานะครับ1กิโลครึ่งนะครับเพื่อนๆถุงละครึ่งกิโลนะครับเอาแบบบอกพ่อค้าว่าเอาแบบดีที่สุดนะพ่อค้าเขาก็จะจัดมานะครับแล้วก็มีไข่ไก่นะครับแล้วก็มีส่วนของน้ำตาลมะพร้าวนะครับหอมแดงมะนาวพริกสวนพริกแดงแล้วก็มีน้ำจิ้มแม่ประนอมนะครับซอสพริกศรีราชานะครับแล้วก็น้ำมันปาล์มนะครับตาหยกนะครับเพื่อนๆน้ำมันปาล์มก็มีขายในตะกร้าสินค้านะครับอย่าลืมเข้าไปช้อปปิ้งกันเลยนะครับสำหรับพ่อครัวแม่ครัวยุคใหม่นะครับที่ไม่อยากจะเดินออกไปช้อปปิ้งก็สั่งทางออนไลน์ได้เลยนะครับ นี่ครับขั้นตอนต่อมานะครับก็ล้างนะครับถั่วฝักยาวให้เรียบร้อยแล้วก็หั่นแบบนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ส่วนของใบมะกรูดก็หั่นซอยแบบนี้นะครับนี่ครับใส่มะกรูดเยอะๆจะอร่อยนะครับอันนี้คือทอดมัน1กิโลครึ่งนะครับเพื่อนๆแตงกวาก็ล้างแล้วก็หั่นไม่ต้องปอกเปลือกนะครับแล้วก็ ส่วนของหอมแดงแล้วก็พริกสวนพริกแดงซอยให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีมะนาวด้วยนะครับมะนาวก็เพิ่มความหอมอร่อยให้กับเมนู น้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มนี้นะครับ เดี๋ยวมาลงมือทำการหมักกันเลยนะครับก็จะใส่ไข่ไปประมาณสัก1ใบนะครับเป็นไข่เบอร์0นะครับเบอร์ใหญ่แล้วก็ตามด้วยการใส่ถั่วฝักยาวซอยลงไปให้หมดเลยนะครับ และใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปสักนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆสำหรับสูตรของแอตตอมก็ทอดมันจะออกหวานนะครับออกหวานแล้วออกเผ็ดนะครับเพื่อนๆนะครับ ตามด้วยใส่ถั่วฝักยาวใส่ไปให้หมดเลยนะครับแล้วก็ใบมะกรูดใส่เยอะยิ่งดีนะครับใบมะกรูดนะครับ แล้วก็ขยำคลุกเคล้าให้ทั่วนะครับทิ้งไว้ประมาณสัก10 นาทีนะครับ นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทอดกันเลยนะครับใส่น้ำมันปาล์มยี่ห้อหยกลงไปนะครับหยกหรือมรกตก็ได้นะครับมีขายในตะกร้าสินค้าของแอตตอมนะครับเหมาะสำหรับการทอดนะครับอาหารทอดนะครับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะทอดไก่ทอดหมูนะครับนะครับพอน้ำมันเริ่มร้อนนะครับผมก็ใส่แป้งทอดกรอบไปหน่อยนะครับแล้วก็ละลายนะครับจะได้ไม่ติดกระทะนะครับเพื่อนๆ ใช้ไฟปานกลางนะครับเพื่อนๆเวลาทำทอดมันนะครับ ค่อยๆปั้นใส่ลงไปนะครับ ใส่ให้เต็มกระทะไปเลยนะครับเดี๋ยว เราจะไม่ต้องไปคนนะครับช่วงนี้ปล่อยให้เขาลอยตัวขึ้นมานะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับพลิกด้านนะครับผม นะครับ นี่ครับเต็มกระทะแล้วนะครับ การทอดมันนี่ก็ต้องใช้น้ำมันเยอะหน่อยครับเพื่อนๆไม่ต้องขี้เหนียว <laughs> แต่เรียกว่าเป็นเมนูที่ทำทานเองนี่คุ้มค่ามากๆครับผมไปซื้อเขาทานนี้อาจจะไปเจอชิ้นบางๆบ้างชิ้นเล็กๆบ้างครับผม แล้วก็ค่อนข้างที่จะแพงนะครับเพื่อนๆทำทานเองนี่คุ้มนะครับทานได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ หรือว่า ทานเล่นก็ได้นะครับจิ้มกับน้ำจิ้มอร่อยๆนะครับอิ่มแล้วครับ <laughs> หรือจะให้ดีก็ทานกับข้าวสวยนะครับนะครับข้าวสวยร้อนๆนะครับเพื่อนๆแอตตอมก็เป็นคนที่ชอบนะครับเวลาไปเที่ยวงานไหนก็พอได้กลิ่นทอดมาแล้วหิวนะครับหิว มันหอมนะครับ อย่างแอตตอมทำนี่ก็หอมเหมือนกันนะครับหอมไม่แพ้ร้านค้าเลยนะครับเพื่อน นี่ครับแล้วก็ค่อยๆตักใส่ตะแกรงเนาะเพื่อนๆเนาะให้สะเด็ดน้ำมันแล้วก็ไปใส่ ในถาดไว้นะครับเพื่อนๆ1 โลครึ่งนี่ก็ได้เยอะเลยนะครับผมถ้าขายนี่กำไรดีนะครับเพื่อนๆนี่ก็จะชิ้นหนาๆนะครับหนาๆเราก็ต้องทอดให้มันนานพอสมควรนะครับ คอยเอา ปลายแหลมนะครับทิ่มๆลงไปนะครับความร้อนของน้ำมันมันจะได้เข้าไป สู่เนื้อด้านในนะครับทำให้ด้านในสุกด้วยนะครับ ก็ยืนทอดเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ ทอดครั้งเดียวให้หมดเลยนะครับ นะครับทานกับเมนูอะไรก็อร่อยนะครับไม่ว่าจะแกงเผ็ดผัดเผ็ดได้หมดเลยนะครับ ต้มจืดก็ได้นะครับเพื่อนๆ <laughs> นี่ครับทอดกระทะที่2แล้วนะครับผมแอตตอมก็ใช้เวลาทอดประมาณสัก5กระทะนะครับเพื่อนๆเดี๋ยว แอตตอมก็เรียกว่า ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆฟัง โดยย่อนะครับโดยย่อนะครับประมาณสัก5นาทีกว่าๆนะครับ ส่วนน้ำจิ้มนะครับแตงกวานะครับเราก็เอาพริกแดงพริกสวนที่เราซอยเมื่อกี้ใส่ลงไปแล้วก็หอมแดงใส่ลงไปนะครับแล้วก็บีบมะนาวไปหน่อยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตามด้วย ใส่น้ำจิ้มไก่แม่ประนอมลงไปนะครับแล้วก็ค่อยๆคนนะครับจะมีความเข้มข้นอร่อยนะครับเพื่อนๆอันนี้ครับไม่ต้องเลือกมากครับไม่ต้องไปทำเองนะครับซื้อ น้ำจิ้มไก่แม่ประนอมนะครับสำเร็จรูปมานะครับ มัน เวลาแอตตอมถ่ายตรงนี้มันอาจจะดูเหมือนดำนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ดำนะครับผม <laughs> สีมันแสงไฟมันไม่เข้านะครับเข้าไม่ถึง นี่ครับอิ่มพุงกางแล้วนะครับผมอย่าลืมนะครับกดติดตามช่องต้อม Channel ไว้นะครับผมมีเรื่องราวอะไรดีๆก็มาแนะนำเพื่อนๆสม่ำเสมอนะครับหรือว่าช่วงเช้าตี 5ถึง6โมงหรือ5โมงเย็นถึง6โมงเย็นก็มีไลฟ์สดนะครับอย่าลืมติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ